สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ หลังจากที่เราดีใจแล้วก็กำลังชื่นชมกับสาวไทยที่คว้าเหรียญทองจากรายการซีเกมไปหมาดๆนะครับ ยังไม่ทันข้ามวันนะครับ ก็มีข่าวดีจากทางญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางสโมสรญี่ปุ่นนะครับ อย่าง Okayama นะครับ ก็มีการประกาศคว้าตัวของโมเมธนัชชานะครับ ซึ่งเป็นผู้เล่นที่เล่นในตำแหน่งบีหลังของทีมชาติไทย แล้วก็ฟอร์มตอนนี้ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีแล้วก็โดดเด่นมากๆนะครับ เนื่องจากเจ้าตัวนะครับก็มีการเล่นที่เป็นแนวหรือว่าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับ แล้วก็อาจจะมีโอกาสร่วมเป็นหนึ่งในผู้เล่นในศึก วี เอ็น แอล ของทีมชาติไทยของเราด้วย ตรงนี้นะครับถ้าย้อนไปเราก็จะเห็นว่าทาง Okayama นะครับก็มีข้อตกลงแล้วก็มีเงื่อนไขกับทีมชาติไทยของเรา หรือว่ามีสัญญากันมาพอสมควรนะครับ แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าทางสโมสร Okayama นะครับจะมีการอขอซื้อตัวหรือว่ายืมตัวผู้เล่นจากทีมชาติไทยไปเป็นหนึ่งในผู้เล่นในทีมลุยศึกของวีลีกเลยนะครับ จนสุดท้ายปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหลังจากที่ทางสโมสรเองก็ได้ประกาศนะครับคว้าตัวผู้เล่นบีหลังที่ฟอร์มกำลังโดดเด่นของเราอย่างโมเมได้เข้าร่วมทีมนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าดีใจมากๆ แล้วก็อยากเชียร์มากๆเลยนะครับ อาจจะมีหลายๆเหตุผลนะครับว่าทำไม Okayama ถึงเลือกผู้เล่นเสริมผู้เล่นต่างชาตินะครับ เพราะว่า Okayama ก็ถือว่าเป็นทีมที่ใช้ผู้เล่นที่เป็นญี่ปุ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาโดยตลอดนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าการที่จะคว้าแชมป์นะครับ การที่มีต่างชาติเข้ามาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ได้เปรียบ ก็จะได้เห็นทั้งหลายๆสโมสรนะครับของญี่ปุ่นเอง ก็ถ้ามีทีมที่มีผู้เล่นต่างชาตินะครับ ก็มักจะได้เปรียบในหลายๆเรื่องนะครับ โดยเฉพาะเลือกผู้เล่นที่มีความสูง ตรงนี้ก็มีผลกับการแข่งขันด้วย คิดว่านะครับในปีนี้ Okayama คงจะมีการเปลี่ยนแผนนะครับ ถึงได้มีการ เลือกตัวผู้เล่นนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นที่เป็นอาเซียนอย่างโมเมคนแรกเลยนะครับ ที่เข้าไปตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจและก็อยากเห็นฟอร์มน้องแล้ว หลังจากที่ไปอยู่ญี่ปุ่นมาครั้งหนึ่งกับ พี เอฟ ยู นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทีม Okayama ก็น่าจะขาดผู้เล่นต่างชาติมาเสริม หากว่าปีนี้นะครับ มีการลงทุนแล้วก็เลือกผู้เล่นต่างชาติแบบนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้โดยเฉพาะตัวเซตเตอร์อย่างมิยาชิตะนะครับ ที่ตอนนี้น่าจะกลับมาเป็นทีมชาติญี่ปุ่น ในปีนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจน้องโมเมธนัชชาสุขสดด้วยที่ได้รับโอกาสในครั้งนี้นะครับ รวมถึงผู้เล่นไทยคนอื่นๆนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเล่นให้กับลีกญี่ปุ่นต่อ ไม่ว่าจะเป็นทางทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุขนะครับ ก็ถือว่าเป็นบอลเร็วที่ยังโดดเด่น และก็เป็นที่น่าสนใจของแฟนวอลเลย์บอลญี่ปุ่นรวมถึงสโมสรญี่ปุ่นด้วยยังไงก็ฝากแฟนวอลเลย์บอลนะครับ คอยติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทย ไม่ว่าจะเล่นให้กับสโมสรใดหรือว่าประเทศใด ก็เป็นเรื่องที่ดีและก็น่ายินดี อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเร็วๆนี้เราก็คงจะได้เชียร์และก็ได้ชมในรายการ วี เอ็น แอล ก็คงจะได้เห็นฟอร์มโดดเด่นจากผู้เล่นหลายๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เห็นในทางซีเกมไปแล้วก็ต้องฝากแฟนวอลเลย์บอลคอยเชียร์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร หรืออยากจะพูดอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ